สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับอุดรรถบ้านครับ วันนี้ครับ ผมขอนำเสนอครับ เจ้าเทพปลาวาฬคันนี้ครับ รถสุดหรูครับผม Mercedes-Benz S280 ครับ Body W140 ครับ ปีสุดท้ายตัวสุดท้ายครับ ปี 1999 ครับ สวยงามสภาพเทพนะครับ คันนี้สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue ครับ เป็นตัวสุดท้ายที่ Minor Change แล้วนะครับ สีสันนี่เงาวับครับ วันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวทดลองขับนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ความสมบูรณ์ของรถคันนี้ครับ รับรองครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ เรามาชมสีสันกันแบบชัดๆเลยครับ ของเจ้าปลาวาฬคันนี้นะครับ สีสวยกริบเลยนะครับ สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue ครับ สวยเงางามเลยนะครับ รถบางๆเลยครับ สีสันสวยครับ ไฟหน้า original ครับ ไฟแท้นะครับ นี่ครับ เลนส์เป็นกระจกนะครับ ไฟแท้ฮะ เดิมๆเลยครับ ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ สภาพสีนะฮะ ล้อขอบ 18 ครับ แม็ก AMG ครับ ยางปี 2020 นะครับ นี่เบิกมาใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ แม็กยางสวยๆเลยครับ ลงตัวมากครับ ชมกันแบบชัดๆนะฮะ สวยงามเงางามเลยนะครับ รถคันนี้ครับ ล้อมงล้อแม็กยางสมบูรณ์เลยครับ ดูแล้วลงตัวมากครับ กาบนี่กาบร่องแล้วนะครับนี่ครับ Minor Change แล้วนะครับ ชัวร์ครับ รถปี 99 ครับ Minor Change แล้วครับ ตัวสุดท้ายครับ ไฟท้ายสวยใสปิ๊งเลยนะครับ สีสันสวยมากครับคันนี้ครับ สีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 90% นะครับ บอดี้เดิมสนิทครับบางๆครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเปิดรถกันเลยครับ กุญแจนะครับนี่ครับ กุญแจรีโมทครับ original ของเบนซ์เลยนะครับ ทำการเปลี่ยนไส้ในเปลี่ยนวงจรมาใหม่แล้วครับ และใช้ถ่านของแท้ครับ ถ่านของ Mercedes-Benz เลยนะครับ มากดกันเลยนะครับ นี่ผมจะยิงเข้าไปข้างบนนะฮะ นี่ครับ เวลากดเปิดจะมีไฟแวบๆอย่างนี้ครับ นี่ครับทำงานปกติครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทกันเลยครับ วันนี้นี่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เปิด on แล้วนะครับ สตาร์ทแล้วครับ นี่ครับ เลขไมล์แท้ๆไมล์สวยๆครับมาจากเจ้าของครับ 250,000 กิโลครับ ไม่มีสัญญาณอะไรผิดปกติโชว์เลยนะครับ เข็มความร้อนนี่ยังนิ่งๆเลยนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทครับเพิ่งสตาร์ทเดี๋ยวนี้เลยนะครับ สตาร์ทติดชึ่งเดียวเลยครับ รถสวยๆสภาพดีครับ รับรองครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ ชมสภาพภายในกันแบบชัดๆเลยนะฮะ ลายไม้สดๆฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยสวยครับ ลายไม้ฉ่ำๆคอนโซลสวยครับแอร์นี่ครับจอนี่จอเป็นจอใหญ่แล้วนะครับ รถปี99แท้นะครับ minor change แล้วครับตัวสุดท้ายครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้แอร์จะปุ่มแอร์จะเป็นอีกแบบนะฮะ ปุ่มเยอะๆจอเล็กนิดเดียวครับ สภาพคอนโซลหัวกงหัวเกียร์ สวยงามครับเครื่องเสียง Alpine นี่ผมมีทำรีวิวไว้แล้วครับ กดตามลิงก์ด้านท้ายคลิปนี้เลยครับเครื่องเสียงชุดใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ แอม2ตัวนะครับ Power Sub Bass นะฮะ สวยเงางามเลยนะครับภายในเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวชมกระจกกันนะครับนี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยครับ และเป็นกระจก2ชั้นแล้วนะครับ กระจก2ชั้นแล้วครับชัวร์แน่นอนครับให้ดูกันแบบชัดๆครับเต็มๆเลยครับ กระจก2ชั้นปี99แท้นะครับ สวยงดงามครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแอร์หนาวๆเลยนะครับ ลมแอร์ เป่าวิวเลยนะครับผมปลิวเลยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับขับไปเลยครับเมืองไทยร้อนๆนี่ รถคันนี้แอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอนนะครับรับประกันครับผม เอาละครับไปทดลองขับกันเลยครับ ออกตัวแล้วฮะ ในหมู่บ้านผมก็จะมีลูกระนาดด้วยนะครับ ขึ้นลูกระนาดนี่โดดได้เลยนะครับ นุ่มนวลครับ ไม่มีกระดงกระเด้งนะฮะนุ่มนวลเลย ในช่วงออกตัวตอนช่วงเครื่องเย็นนะครับ ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับไม่มีกระตุกไม่สะดุดนะฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่กระโดดนะครับ เรียกได้ว่าเกียร์เนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ นุ่มนวลครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อนนะครับ ระบบช่วงล่างดีมากนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับรถสมบูรณ์นะฮะ รถขับดีมากๆเลยนะครับ นุ่มนวลนะฮะ อัตราเร่งดีเกียร์ทุกเกียร์นุ่มนวลหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับความร้อนนี่ตรงนี้นะฮะ อยู่ประมาณ80นะครับนิดๆครับผมนะฮะ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ นาฬิกาวัดรอบเข็มความเร็วทุกอย่างทำงานปกติหมดนะครับ ตัวลงตัวเลขเลขไมล์นะฮะเลขทริปรวมถึงอุณหภูมิทำงานครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับระบบ Cruise Control นะครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับนี่ครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับมีก้านเล็กๆก้านนี้นะฮะ Cruise Control นะครับ เราต้องการล็อกความเร็วเราก็กดลงนะครับนี่ผมกดลงแล้วครับแล้วผมก็ ถอนคันเร่งแล้วนะฮะนี่ไม่ได้เหยียบแล้วนะครับ นี่ครับความเร็วตอนนี้ล็อกอยู่ที่ประมาณเกือบๆ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ Cruise Control ทำงานปกติครับ เราจะลดความเร็วก็ นี่ฮะลดลงมาได้ครับ นี่ลดลงมาเหลือ80แล้วฮะ นี่ แล้วก็ปล่อยนะครับ แม้กระทั่งจะเพิ่มนะฮะเพิ่มความเร็วได้เลยนะครับ นี่ยกค้างไว้ครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ฮะก็ปล่อยนี่ครับ ล็อกแล้วนะครับ ทำงานสมบูรณ์หมดเลยครับผม นะฮะ เมื่อเวลาเราแตะเบรกระบบนี้ก็จะคลายล็อกทันทีนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ หรือเราจะผลักก้านนี้ไปข้างหน้านะครับนี่ปรับสวิตช์ไปข้างหน้า ออกจากระบบ Cruise Control แล้วนะครับเราก็มาขับขี่เองปกตินะฮะ รถสมบูรณ์ครับเอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ ผมได้ทำคลิปนะฮะฉบับเต็มไว้แล้วรายงานสภาพตัวรถตัวถังภายนอกภายใน ทุกอย่างโดยละเอียดนะครับนะฮะอยู่ในคลิปด้านท้ายอยู่ด้านท้ายคลิปของคลิปนี้นะครับกดตามลิงก์เข้าไปได้เลยฮะ รวมถึงคลิปรีวิวเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ มีรีวิวเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะครับ สุดคุ้มเลยครับรถคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับตามหมายเลขด้านล่างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ